สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลกันนะคะ เพราะว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเมืองตุรกุของฟินแลนด์ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันแล่นเรือยอชต์ระหว่างประเทศในกลุ่มทะเลบอลติกค่ะ ซึ่งก็จัดขึ้นที่ฟินแลนด์ในทุกปีนะคะ ช่วงฤดูร้อนแล้วก็ใช้ชื่องานนี้ว่า SWAN EUROPEAN REGATTA และเมื่อเอ่ยถึงทะเลบอลติกแล้วนั้นหลายๆคนก็อาจจะคุ้นหูกันมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งทะเลบอลติกนั้นก็ตั้งอยู่ในภูมิภาคยุโรปเหนือ ซึ่งก็ล้อมรอบไปด้วยคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย แผ่นดินใหญ่ของภูมิภาคยุโรปเหนือ ยุโรปตะวันออก ยุโรปกลาง และหมู่เกาะของประเทศเดนมาร์ก ประเทศที่ติดกับทะเลบอลติกนั้นก็จะมีสวีเดน ฟินแลนด์ รัสเซีย เอสโตเนีย และก็ประเทศลัตเวีย ลิทัวเนีย โปแลนด์ เยอรมนี และก็ประเทศเดนมาร์กค่ะ ส่วนในฟินแลนด์นั้นเมืองใหญ่ที่ติดกับทะเลบอลติกนั้นก็จะมีกรุงเฮลซิงกินะคะ ในส่วนของเขตมหานคร ซึ่งกรุงเฮลซิงกินั้นก็คือเมืองหลวงของฟินแลนด์ และเมืองใหญ่อีกเมืองของฟินแลนด์ที่ติดกับทะเลบอลติกนั้นก็คือเมืองตุรกุค่ะ และยังมีเมืองท่าที่สำคัญอีกเมืองคือเมืองฮังโก การแข่งขันแล่นเรือยอชต์ european นั้นก็จะแข่งขันกันรอบๆเกาะนอกเมืองตุรกูนะคะ แล้วพอการแข่งขันเสร็จสิ้นในแต่ละวัน เรือยอชต์ก็จะเข้ามาพักผ่อนเทียบท่าในแม่น้ำใจกลางเมืองตุรกูค่ะ